หลักการบริหารที่ครูทำและประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ครูวางแผนชีวิตและก็ครูจงใจสร้างความสำเร็จตั้งแต่ที่ครูตัดสินใจจะรวยจากออนไลน์ ติดกระดุมเม็ดแรกถูกนะจะถูกทุกเม็ด ให้ทุกคนเอาเรื่องนี้ไปทำกันนะคะ การวางแผนนะคะ คุณใช้หัวใจหลักของการทำธุรกิจนะสี่ step แบบนี้ค่ะหนึ่งเลยค่ะ คุณต้องรู้จักการตลาด ก่อนที่คุณจะลงทุนเปิดบิลสินค้า คุณต้องหาลูกค้าก่อนว่า ถ้าคุณเปิดสินค้าตัวนี้นะ ลูกค้าของคุณคือใคร หาหัวใจเขาให้เจอ หาความต้องการเขาให้เจอ และถ้าเรารู้แล้วเราก็สร้างความต้องการนั้นนะคะ ด้วยการทำคลิป เพื่อที่จะดึงยอด pre-order หรือทำให้คนรู้จักเราค่ะ ว่าเรากำลังจะสื่อสารผลิตภัณฑ์ตัวไหนค่ะ สองค่ะ คุณต้องมีองค์ความรู้ ต้องรู้ให้ลึกให้กว้าง รู้ให้มากในสิ่งที่ทำ รู้จนถึงขั้นมั่นใจ มั่นใจที่จะแก้ปัญหาและตอบคำถามได้ทุกปัญหา ได้ทุกคำถามค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจเราไม่มีองค์ความรู้ค่ะ สิ่งที่คุณลงทุนไปสินค้าหรือว่าของที่คุณมีนั้นนะคะ อาจจะถูกส่งออกไปช้า คุณรอได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณขายของและของออกไปช้ากำไรที่คุณนะคะจะเอามาเลี้ยงครอบครัวนะ คุณมีสายป่านที่ยาวมากพอหรือเปล่า เพราะฉะนั้นองค์ความรู้นี้ก็ควรมีก่อนที่จะเปิดบิลสินค้าด้วยนะคะ ข้อสามค่ะ การบริหารจัดการ อันนี้สำคัญมาก จัดการชีวิตเราก่อน จัดการเรื่องส่วนตัวเราก่อน และก็วางแผนที่จะทุ่มเวลา และก็วางแผนที่จะเรียนรู้พัฒนาเพิ่มเติม เรารู้ด้านเดียวไม่ได้ค่ะ เราต้องรู้ให้ครบทุกด้าน รู้รู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง รู้ของนะคะสินค้าในแบบเดียวกัน แบรนด์คู่แข่งเขาทำการตลาดแบบไหน แบรนด์เราจะใช้กลยุทธ์แบบไหน สินค้าที่เรามีอยู่นะคะ เราจะเอาไปตอบโจทย์คนกลุ่มไหนนะคะแยกมาเป็นกลุ่มเลยค่ะนะสูงวัยอายุเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เพศหญิงหรือเพศชาย และเป็นกลุ่มคนที่รักสวยรักงามแบบไหน ชี้วัตถุประสงค์ของสินค้าไปเลยค่ะ ว่าเราต้องยิงให้ตรงเป้าต้องเอาให้เข้าตรงจุด สินค้าของเราจะได้ออกได้ง่ายนะคะ เราก็จะได้สร้างกำไรได้ง่ายด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญมากเลยค่ะ ในเรื่องของการจัดการบริหารเรื่องเงินทุนที่เรามีอยู่ ถ้าคุณมีเงินทุนจำกัด และถ้าคุณมีเวลาไม่มากพอ อันนี้ค่ะ คุณต้องจัดการบริหารให้ลงตัวให้ได้นะคะ Kru Ning แนะนำแบบนี้ ให้คุณไปหา professional ที่เขาเคยประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ไปปรึกษาเขาไปเอาวิธีการที่เขาทำสำเร็จ เขาขายได้ยังไง เขาส่งต่อได้ยังไงนะคะ เขาสร้างมูลค่านะคะ เป็นสิบ สิบล้านร้อยล้านได้อย่างไร ถ้าเขาทำเรื่องนั้นสำเร็จแล้ว เราจะจัดการบริหารเรื่องเงินทุนของเราได้เร็วยิ่งขึ้น และไม่เสี่ยงเจ๊ง ไม่เสี่ยงโดนหลอกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นสี่ปัจจัยเด็ดนะคะ ที่ Kru Ning